ตรงนี้ตรงนี้น้องน้อง
ไหน
น้องทางนี้ ตรงนี้ชัดเจนกว่า
ครับ อยู่ที่ร้านโจ๊กโภชนาครับ
ค่ะนี่โฆษณา
ทำทำ YouTube ครับทำ YouTube
นี่โฆษณาให้แล้ว
อันนี้คั่วไก่อะฮะ
ครับผม
วันก่อนมากินแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะ
อ๋ออันนี้ อะไรคั่วไก่เนาะ
น้องคั่วไก่ มาซุปเปอร์ซุปเปอร์แซ่บ มาซุปเปอร์ซุปเปอร์
ก็วันนี้มากินเป็นรอบที่สามนะครับ มาเองนะครับ
ไป
อร่อยไหมเนี่ยหน้าตา
แยกไป
มาใหม่ปูหลีข้าวผัดเอมมี่
นี่ก็ นี่ครับซุปเปอร์ครับ อันนี้รู้สึกจะแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบหรือร้อยเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ก็ผมโพสต์คลิปแรกไปนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกแนะนำว่า ของที่นี่อร่อยนะครับ ผมก็ต้องเลยมา พอดีเงินเพิ่งออกครับ <laughs> เขาก่อนไม่มีตังค์กินได้แค่นิดเดียวนะครับซุปเปอร์ ดูกลิ่นหอมเลยครับ จะขอติดตั้ง ยู อาร์ แอล ตรงนี้หน่อยนะฮะ นะครับซุปเปอร์ก็คือต้มขาไก่ตีนไก่ อืม อร่อยครับ แถวนี้เนี่ย มีอยู่หลายร้านนะ แถวลาดดำเนินเนี่ย ตรงนี้เป็นสามเสนนะครับ อยู่ใกล้ๆบางลำพู เรียกว่าเป็นอะไร เป็นอยู่หลังวัดตรีทศเทพอะ แต่ว่าจะอยู่ แซ่บครับ อร่อย อันนี้ก็ ถ้าบางร้านเขา หรือว่าบางคนก็จะเรียก ขาไก่นะครับ <laughs> แต่ว่า เรียกตีนเลยดีกว่าครับนะฮะนี่ครับตีน อืม อืม อร่อยครับ นี่ครับ ก็เหลือกระดูกนะฮะ กิน ซุปเปอร์นี่ไม่เหมาะจะไป กับแฟนนะครับ เพราะว่า เวลากินตีนเนี่ย มันจะต้องมีการถุยกระดูกมาด้วยนะฮะ ไปกับเพื่อนสนิทแล้วกันเนาะ อร่อยครับเนี่ย ไม่ผิดหวัง มีกระดาษถ้วยครับ โอ้เผ็ดดีครับผมชอบอย่างเงี้ย พริกขี้หนูสดๆนะครับ อืม นี่ก็บรรยากาศของร้านนะครับนี่เป็นคลิปที่สามที่ถ่ายมาเอ๊ะมันเหมือนมัวมัวหน่อยนะ ผมเช็ดขออนุญาตเช็ด ครับมาแล้ว โอ้โหคั่วไก่ครับ โอ้โหร้านนี้ได้เยอะจริงๆว่าจะไม่ทานเยอะแล้วนะครับ คั่วไก่นี่จะน่าจะห้าสิบหรือหกสิบเนี่ยแหละ กินกันให้อิ่ม อืม อร่อยหอมครับ รสจะออกติดหวานเล็กน้อยถ้าใครไม่ชอบหวานเอ๊ะหรือผมไม่กินโดนตรงหวาน ใครไม่ชอบหวานก็ต้องบอกเขานิดนึงแต่ว่าอร่อยครับเนี่ย อืม คั่วไก่ ใส่ปลาหมึกหรือเปล่า ยังไม่เห็นเลย อืมเขา เจ้านี้ไม่ได้ใส่ปลาหมึกนะครับไม่ได้สูตรใส่ปลาหมึก มา ที่ตีนไก่เราต่อครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ไม่เหมาะกับคนกินเกาเอ้ยเป็นเกานะ ร้อน ครัวอยู่ตรงหน้าเลย ว่าหลังหลายคนเนี่ยเขาชอบแบบนี้นะครับเพราะว่า ทำสดๆเห็นชัดๆนะครับ ว่าทำอะไร อืมอร่อยครับ ก็ ฝรั่งเดินผ่านมาก็ยื่นเมนูให้นะครับฝรั่ง โดยเฉพาะชาว backpacker จะดูราคาแล้วก็ดูสินค้าก่อนนะครับในเมนูนะ อันนี้ ถ้าใครทำร้านขายฝรั่งเนี่ยต้องมีเมนูนะข้างหน้า ก็เกาหลีมาเยอะครับ เมื่อกี้ก็มีมาโต๊ะหนึ่ง
Sir, lady.
อ่า
My name is Alec. I'm a chef. Nice to meet you. Yeah, there's a whiteboard. Lady.
ที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกันนะ
My ต้มยำกุ้งผัดไทย
อืม
and chicken
นี่มิสเตอร์เล็กออกมารับแขกเองนะครับ
มัสมั่น curry
แล้วก็
coconut milk.
เขาจะมีอีกคนคอยรับแขกเหมือนกันอืม
Yeah, I can.
อิ่มแน่ๆครับวันนี้
Okay.
นี่ก็เมนู
Saya welcome. Okay. Two star you can.
โจ๊กโภชนา
ขอบคุณครับคุณแชร์ Thank you.
แล้วก็มี
Okay, sir.
เบอร์โทรนี่นะครับถ้าหมายไม่ถูก
Yeah, yeah. For web yeah, sure.
ศูนย์แปดแปด แปดเก้าศูนย์ ห้าสองหกสาม หยุดวัน อาทิตย์นะครับ
All right. Thank you.
ห้าโมงเย็นถึงตี หนึ่ง
Something we can on the chair. Yeah.
ซุปนี่สุดยอดครับก็ขอบคุณที่แนะนำ มานะครับ
Hello, sir. Drinking the first, sir?
ใครที่
Running the first.
ชอบ ชอบซุปชอบอะไรนะครับ
Oh,
ซุปซุปเปอร์ขาไก่แบบนี้เนี่ย
okay. All right.
ก็ไม่ควรพลาดนะครับ
หน้าประตูวันเต็มเลย
บรรยากาศครับก็เดี๋ยวคงทิ้งท้ายไว้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการต่อเพราะว่า โอ้ นี่มีปีกให้ด้วย เพราะว่าผมกินมือเดียวไม่ถนัดครับ กินขาไก่นะ
You have coconut.
เรียกตีนไก่ดีกว่า ซูเปอร์นะฮะ
ดูแลสังคม
อืม
Welcome. Amazing Thai food.
ร้านนี้รับแขกเก่งครับ เขาเป็นซอยเดินผ่านนะครับ ตรงนี้ ระหว่างซอยสองไปซอยสี่ ตรงนั้นไปซอยสี่นะ
Your iced tea is uh, หมดหมดลูกหมดหมด I finish.
อืม
วันนี้มีแต่คนกินไอซ์ที
ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ